โค้ชบอลลี่ครับขอประโยคปิดการขายหน่อยครับเอาแบบคมๆเลยนะครับพูดประโยคนี้ลูกค้าซื้อแน่นอน
เหมือนขอเลขเด็ดเลยอะเอามาใช้เสร็จแล้วก็ปังๆอย่างเงี้ย
สวัสดีครับอาจารย์บีครับ
สวัสดีครับบัลลี่ครับ
กับพบกับรายการนะครับพูดจาภาษานักขายนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรู้สิ่งนี้ปิดการขายได้ดีแน่นอนนะครับ
อือหือนี่ท่าทางคนอยากรู้เยอะมากเลยนะอาจารย์บี
โอเค ใช่เลยเคยเจอไหมครับบอลลี่บอกเดินไปเจอนักขายหรือทีมขายแล้วบอกว่าคุณบอลลี่ครับโค้ชบอลลี่ครับขอประโยคปิดการขายหน่อยครับเอาแบบคมๆเลยนะครับพูดประโยคนี้ลูกค้าซื้อแน่นอน
อือหือ โอ้โหแบบคือเจอบ่อยมากมันต้องเรียกว่าการที่เราจะไปบอกว่าประโยคนี้เอาลองไปใช้ในธุรกิจสิแล้วมันจบแน่นอนเนี้ยแทบมันเป็นไปไม่ได้นะอาจารย์บี
เพราะบางครั้งหลายๆคนที่เราเห็นบอกว่านักขายมือทองนักขายมือเทพขึ้นพูดบนเวทีแล้วบอกผมพูดประโยคนี้แล้วผมปิดการขายได้คุณก็
อ่าฮะ
copy แล้วก็ไป paste เลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณไม่เห็นปิดได้เหมือนเขาเลยผมไม่ได้บอกประโยคนั้นมันใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันใช้ได้ในความที่เป็นเขาในบริบทหรือว่ากระบวนการหรือ process บางอย่างที่เขาทำมาก่อนหน้านั้นแหละนะครับจนมันถึงแบบลูกค้าแบบอิ่มเพียงพอแล้วแล้วเขาพูดประโยคนั้นมันแค่เป็นประโยคเพื่อจะแบบแค่
อ่า ใช่
say yes แค่นั้นเองเทรนเนอร์บอลลี่บอกว่ามันมีสักหนึ่งอย่างทำให้ปิดการขายมันดีขึ้นแน่นอนคุณบอลลี่อยากจะแนะนำเรื่องของอะไรครับ
Yes. สิ่งแรกที่ผมจะทำนะผมก็จะไม่ใช่ว่าอ่านธุรกิจเขาดูสินค้าเขาวิเคราะห์ลูกค้าแล้วก็อ้าวพี่เอาอย่างนี้ไปทำเลยกับสิ่งที่ผมอยากให้นักขายทุกคนเอาไปทำอะครับก็คือผมก็ต้องถามเขาก่อนรู้ตัวอีกทีคือเขาก็เริ่มจะงงแล้วสรุปใครมาขอความรู้จากใครแน่เออกลายเป็นผมถามเขายับเลยเออ
สรุปก็คือว่าถ้าจะปิดการขายได้ดีขึ้นคือต้องใช้ประโยคคำถามนะครับหรือใช้พัฒนาทักษะการตั้งคำถาม
อ่า
ให้ดีขึ้นนะครับแล้วผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่าสมมติว่าเราจะซื้อมือถือหนึ่งเครื่องนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเรายอมจ่ายเงินสมมติมือถือเครื่องนี้เครื่องละ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น อย่างเช่นถ้ามีคนหนึ่งนึงมาถามผมว่าเอออาจารย์บีซื้อมือถือเรื่องนี้ไหมเออตัวเนี้ยการ์ดจอแรงมากเลย
อือหือ
โอ้โหเวลาเล่น อาร์ โอ วี เล่นเกมแล้วมันไหลลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดผมบอกผมไม่ยอมจ่ายเงินเลยผมเป็นคนไม่ได้เล่นเกมบนมือถือ อาจารย์บีแบตเตอรี่อันนี้มัน สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วมันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะไม่ต้องมานั่งพก power bank นะโอ้โหผมซื้อเลยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันมีคนคิดแบบนี้เดี๋ยวเราแต่ว่าถ้าคุณเข้าใจมากพอว่าอ๋อลูกค้าคนเนี้ยรายเนี้ยเขายอมจ่ายเงินเพราะเรื่องแบตเตอรี่อื่นๆอย่างเงี้ยครับฉะนั้นสรุปการปิดการขายได้ดีขึ้นเนี่ยก็คือรู้ให้ได้ว่าความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าคืออะไรซึ่งธรรมชาติเราเองบางครั้งเราก็เป็นลูกค้าแน่นอนเรามีความต้องการเราก็คงไม่บอกว่าโอเคช่วงนี้ผมเเงินน้อยนะครับแต่อยากได้ใช้ของดีนะครับฉะนั้นต้องการที่มันผ่อนยาวๆลูกค้ามันไม่ได้เดินเข้ามาแล้วพูดแบบนี้ฉะนั้นเป็นทักษะของนักขายอย่างคุณที่ต้องสังเกตเข้าใจใช้คำถามให้ได้ว่าจริงๆเนี่ย
อ่า ใช่ อ่า อ่า ใช่ครับ
ลูกค้าอะไรเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับเนาะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะปิดการขายได้อย่างดีขึ้นและปิดการขายได้แน่นอนนะครับอย่าไปมุ่งเน้น
อืม
Copy แค่ประโยคทองคำแต่จงพัฒนาทักษะการตั้งคำถามให้รู้จักและเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าของคุณให้ได้สำหรับตอนนี้นะครับก็ผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรดีๆนะครับก็สามารถ
อ่า
inbox เข้ามาได้แฟนเพจ BeyondTraining ได้นะครับเราสองคนจะหมั่นเข้าไปดูแล้วเข้าไปตอบครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอทุกคนขายดีโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ